มานะฮะมา อยู่ คลิปที่สองนะฮะ ว่า รถอยู่ที่อำเภอห้วยผึ้งมี คันไหนเหลือบ้างนะฮะถอดอะไหล่ขาย นะ ก็เมื่อว่าคลิปก่อนก็รีวิวไปแล้วนะฮะมันจะมีสามจุดมีฝั่งนู้นนะฮะแล้วก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ข้างหน้านะฮะเดี๋ยวค่อยเดินดูคลิปนี้เลย นะฮะอ่ะอยู่ตรงนี้ก็จะมีประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดคัน นะฮะ ก็มีหลาย คันอยู่มีประมาณห้าสิบคันนะอยู่ตรงห้วยผึ้งนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์อ่ะ มาเริ่มคันแรกเลยเนี่ย ดัตสันก็ไปแล้วนะ บางคนเขาไปเห็นคลิปเก่าว่าอยากได้ ขอบข้างล้อนะฮะแล้วก็กันชนก็ไปแล้วนะโลโก้ก็ไปแล้วนะฮะเหลือกระจกนะครับหูช้างพวกนี้นะถอดได้นะครับ หูช้างนี่ไม่รู้เขาถอดยังไงนะกระจกพวกนี้เดิมๆนะนี่ เดิมๆเลยแต่กระบะเปลี่ยนมาใหม่ในหัวนี่เดิมๆหมดเลยนะพวกกระจงกระจกมันแตกก็มาหา ดูได้ฮะเดิมๆลักษณะเดิมๆก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> บางเดิมนะฮะ จนทะลุละ อ๋อสามห่วงตัวนี้เป็นเกียร์ใหญ่นะตัวนี้เป็นเกียร์สายไฟสองสาย นะฮะสองเส้นนะฮะ ตัวนี้เรือนไม้ไปแล้วฝากระโปรงไปแล้วนะฮะนอกนั้นยังเหลือครบนะ เครื่องเกียร์ พวกกล่องพวกอะไรก็ยังครบอยู่คันนี้ นะ เอ็ม วี เอ็น วี ตัวนี้ก็ มีเล่มอยู่นะ นะฮะก็รื้ออะไรครับเป็นเครื่องรื้อนะตัวนี้เป็นเครื่องรื้อเขารื้อแล้ว สภาพผมเอามายังใหม่ๆอยู่นะ มีแคลิบอยด้วยนะฮะ นะฮะกระจกเสียดาย แคลิบอยมันแตกนะฮะนี่ เอ้ยแคกระจกแคลิบอยมันแตก นะภายในก็ยังโอเคอยู่นะครับ รถ เดิมๆอยู่ นี่นิสสัน นิสสัน เอส ดี นะฮะเครื่อง เอส ดี เกียร์ เอส ดี นะ ยังอยู่นะครับยังมีอยู่ นะก็รอ เบาะ เบาะขาดแล้วครับ นี่ โอ้โหเรือนไม้ อย่างจ้าบเลยมีหลายอันเลย มีหลายวงเลยครับมีทั้งเกน้ำมันเกความร้อน เกอะไรหลายอย่าง คอนโซลยังพอได้อยู่นะ ในอายุปูนนี้ละนะฮะ อ๋อคันนี้ นิสสันอะไรไม่รู้ฮะ ลากมาจนนู่นไกลเลยนะนี่ ชัยภูมินะฮะยกมานะไกลเลย อันนี้ เค บี นะฮะโอ้โหยางรั่วหมดละ เค บี เครื่อง ไม่รู้ว่าติดไหมนะฮะ คันนี้ผมไม่ได้ลองเลยซื้อมาก็มาทิ้งไว้นี่แหละ นะฮะ เนี่ย เค บี ก็รื้ออะไรหมดเฟืองท้ายไปทำเสาลงสาลี่นะฮะ เนี่ย คันนี้ นะฮะเป็น Ford Furia Courier นะฮะ นี่กระบะนี่เอาไปใส่ตัวไหนก็ได้นะนี่ไม้ดีอยู่นะนี่ นะฮะ เป็นกระบะพื้นเรียบเลย แกะมันแกะอ้อย นะฮะ Ford Courier อะไร เดี๋ยว มีเครื่องอยู่นะครับเป็นเครื่อง เค บี แซด มั้งตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่เป็นเครื่องอะไรเครื่องของมันล่ะตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องของมันแต่ตัวนั้นนะเครื่องคิมมานี่นะเขาเปลี่ยนเครื่องมาแล้วนะ ตัวนั้นนะ นะฮะ เอาโตโยต้ามาย่องครับ ขับมานะนี่สภาพนี้ขับมา มีหัวคัสซี นู่นดามคัสซีอย่างดีเลย นะฮะขับมา อันนี้ฮุนได ฮุนไดอะไรไม่รู้ นะฮะคันนี้ก็ลากมาครับ นี่ หรืออะไรครับ เบาะเบอะ หรือได้หมดที่ธรรมดาเครื่องเป็นเครื่องมิตซูนะตัวนี้เครื่องเครื่องตัวนี้คือ เครื่องตัวแรงเลยนะ เครื่องตัวนี้นะ เนี่ย เครื่องตัวแรงเลย ผมเห็นค้นหาเยอะอยู่เครื่องแบบนี้ นะของเก่าๆรถเก๋งเก่าๆหายากๆลองมา ดูที่ห้วยพึ่งนะครับเพราะว่าผมเก็บสะสม <laughs> เก็บสะสมอยู่ ตรงนี้นะฮะ นี่ตู้สี ใส่ รถไถนะฮะหรือจะถอดออกตู้สีออกไปทำสาลี่ก็ได้นะตัวนี้นะฮะเนี่ย ได้หมด โตโยต้า โตโยต้าโอ้รถเก๋งเยอะฮะเกิดไม่ทันก็มี เนี่ย ใครหาอยู่ล้อแม็กสวยๆเลย ก็ลองมาดูนะฮะเครื่อง เครื่องอะไรไม่รู้ เนี่ยเครื่อง สิบหกวาล์วแคมสิบหกวาล์ว เครื่องพันหก ไปปะ ไปไป ช่วงนี้ยังไม่ได้กลับนะครับ พอดี สามีภรรยา ภรรยาลง อ่า ลงรับสมัคร ลงสมัครนะฮะลงสมัครไอ้ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็เลย ยังไม่ได้กลับไปที่ หนองแปนนะฮะ ก็มาถ่ายตรงนี้ก่อน นะมานะฮะครั้งนี้บ้านก็เหมือนเดิมนะฮะ ก็รีวิวไปแล้วนะครับเรื่องบ้านเนี่ย สรุปยังไงนะแต่ยังไม่จบนะครับเดี๋ยวรอกุมภาถึงจะจบอันนี้ ผมเรียกเงินไปห้าหมื่นนะครับค่าเสียหาย เขาก็ยอมจ่าย นะฮะสองงวด งวดอ่า กุมภากับมกรานะฮะ เอา เค บี แซด ไม่ไม่ใช่ เค บี ที เอ บาร์ นะฮะเขาก็เป็นเครื่องแก๊สนะทางแก๊สทางอะไรหรือหมดนะครับพวกนี้ หรือหมดนะฮะ นี่โตโยต้า อะไรไม่รู้นะฮะก็เห็นก็แวบๆนะก็ลองมาดูนะฮะ นี่ สามดอป่ะเขาเรียกนะ Honda Lancer ตัวนี้ขี่ได้อยู่นะครับเกียร์ออโต้ แต่ภาษีขาดเกินตัวนี้ บัตรหมดนะฮะภาษีขาดเกินบัตรหมดนะฮะ เกียร์ออโต้รถขับได้อยู่นะ แล้วก็แมงสาบ แมงสาบนี่เป็นรถ ประมูล ของไฟแนนซ์มานะฮะมีเล่มมีอะไรครบหมดนะแต่ไม่น่าไม่รู้ว่าเครื่องมันดีไหม Big M นะฮะเครื่อง Big M เกียร์ Big M ตัวนี้ก็รื้อนะฮะเป็น cab นะกระจงกระจกถอดหมดนะ อ่ะสองคันนี้ผมขอขายเป็นคันก่อนนะคันนี้กับคันนี้นะนี่ส่วนคันนี้เชฟนะครับ Oppo Opta นะฮะ Opta ภาษีขาดปีเดียวมั้งตัวนี้นะฮะแล้วก็ อ่าน่าจะกล่องมั้งครับเพราะว่ามันสตาร์ทไม่ติดเลย น่าจะเป็นกับกล่องไม่ใช่ไม่ติดแล้วมันแตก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 เฉยๆนะ แต่ระบบไฟอะไรขึ้นหมดนะสวยๆอยู่นะข้างใน วี ไอ พี เลยนี่รีวิวไปแล้วนะนี่ทะเบียนสวยๆเลยนี่ ชุดโอนครบอันนี้ สีดำนะฮะ นี่ อันนี้ เครื่อง สองจุดสอง ครับแคมรี่ ตาถั่ว นะขับไม่ได้พวกนี้ลากมา นี่คันนี้ มาย่องนะฮะ ก็ยังอยู่ นะฮะนนหยดน้ำนะฮะมาลื้อเอาครับขับได้อยู่เขาขับมาส่งคันนั้นเล่มไม่มีมีแต่หน้าเล่มแล้วก็ อ่า อะไรล่ะมีแต่หน้าเล่มแล้วก็ไอ้ รื้อหมดนะฮะภาษีเพิ่งขาดนะฮะแล้วก็ คันนี้นะฮะไซโคนนะฮะรื้อหมดนะครับเกียร์กระบะ ใครอยากได้ก็ลองมาดูครับ เฟืองทงเฟืองท้าย อะไรนะฮะประตูประตูหัวหัวก็แยกเป็นหัวเลย นะ นี่ฮะ โอ้ใคร มาตกปลา อ๋อนะฮะก็ ฝากไว้นะฮะที่อำเภอห้วยผึ้งนะล้อโอ้ล้อแม็กตัวนี้ยังสวยๆอยู่นี่ สี่ สี่น็อตเนี่ย นะฮะขอฝากไว้ด้วยนะครับที่มาห้วยผึ้งนะฮะอยู่ที่ถนน ถนนเส้นสองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะฮะก็ แวะเข้ามานะฮะติดกับโรงน้ำแข็งปีมงคลอ่ะ ติดเลยเห็นไหมอันนั้นโรงน้ำแข็งปีมงคลวิ่งมาจากห้วยผึ้งไปทางนาคูนะฮะสามกิโล นะฮะ ถ้าวิ่งมาก็เจอเลยนะฮะร้านเข้ามา ถ้าวิ่งเข้ามาตรงนี้ปุ๊บ ถ้ามาจอดรถแทบไม่เห็นคนอยู่ตรงนี้นะก็ ขี่รถเข้าไปซอยนี้ก็ได้ครับนี่ ซอยบ้านเนี่ยข้างหลังเนี่ยหรือว่าเดินไปนะฮะแต่ระวังหมาหน่อยนะฮะทางนั้นหมาจะดุหน่อยกัดเลยนะ ไม่ใช่ดุธรรมดานะฮะก็กัดเลยล่ะ <laughs> โอ้คันนี้ใหญ่นะครับ คันนี้ใหญ่ เนี่ย โอเปิลเอ้ยไม่ใช่โอเปิลอะไรล่ะออปต้า หนึ่งจุดแปดนะครับตัวนี้น่าจะเป็น วี ไอ พี ละผมว่า เพราะว่าข้างในเป็นเบาะหนังนะ นี่ครับเป็นเบาะหนัง สวยเลยนะฮะมีระบบแอร์แบ็กคู่หน้าหลังไอ้คู่หน้านะฮะ ลายเคปล่าด้วย โอ้ย เอาห่างเสียละ อืม เอาหอมอยู่ครับรถคันนี้ เอาใครหาอะไรอยู่ตัวไหนก็ลองมาดูนะครับอยู่ที่อำเภอห้วยผึ้งนะ นะฮะก็ลองมาดูนะฮะรถนี่